ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากรู้ว่าต้องใช้แบบ SAT Subject ไหมอย่างเงี้ยก็สามารถดูได้ที่ประมาณ 3,300 ถึง 3,400 นะคะ นี่คือค่าสอบต่อหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งมันจะเป็น requirement ในการเข้ามหาลัยที่เป็นพวกภาคอินเตอร์ของประเทศไทยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึงเนี่ยมี SAT Math ที่ 500 คะแนนขึ้นไปอะค่ะ เราอาจจะ waive ได้จาก 60 ชั่วโมงเนี่ยเหลือแค่ 15 ชั่วโมง อีกหนึ่งประโยชน์ของเขานะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อไข่มุกนะคะ วันนี้นะคะ หนูจะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับว่า SAT คืออะไรนะคะ หรือว่า Q&A กับ SAT นั่นเองนะคะ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อสอบ SAT เนี่ยนะคะ คือข้อสอบมาตรฐานที่มหาลัยในอเมริกาส่วนใหญ่เลือกใช้ค่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งใน requirement ของพวกมหาลัยในไทยที่เป็นภาคอินเตอร์ด้วยค่ะ ก็ข้อสอบ SAT เนี่ยนะคะ จะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 part ค่ะ จะแบ่งเป็นmath แล้วก็ verbal ค่ะ หรือว่าอังกฤษนั่นเอง ก็คือ math เนี่ยจะแบ่งเป็น calculator แล้วก็ non calculator เต็ม 800 คะแนนค่ะ ส่วนถ้าเป็น verbal เนี่ยนะคะ ก็จะเป็น reading กับ writing ค่ะ เต็ม 800 เหมือนกัน ถ้าเป็น verbal ของ SAT อะค่ะ หรือว่าที่เป็นข้อสอบภาษาอังกฤษของ SAT เนี่ย มันจะค่อนข้างต่างจากข้อสอบอื่นๆ ตรงที่ว่า SAT จะวัด logic ซะส่วนใหญ่นะคะ วัด logic แบบความคิดอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่ แล้วก็วิเคราะห์เยอะมากๆนะคะ SAT จะไม่ค่อยใช่แบบว่าพวกที่วัดทักษะภาษาอังกฤษของเราอะไรเงี้ย จะไม่ค่อยใช่แนวนั้นนะคะ ส่วนใหญ่ SAT จะเป็นแบบพวกวัดความคิดวัด logic ประมาณนั้นค่ะ ก็จะต่างกับพวกข้อสอบทั่วไปตรงที่ว่ามันวัด logic ค่ะ แต่ว่าคือ SAT อะค่ะ มันจะไม่ได้มีแค่ math กับ verbal นะคะ หรือว่าคือบางคนอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องสอบ SAT ที่เป็น SAT Subject ด้วย หรือว่าบางคนก็จะต้องสอบ SAT with Essay ด้วยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะว่าเขาต้องใช้อะไรบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดจะสอบ SAT Subject เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะขึ้นให้นะคะว่า SAT Subject เนี่ยมีวิชาอะไรบ้าง คือ SAT Subject มีหลายวิชาให้เลือกมากๆเลย ซึ่ง SAT Subject อะค่ะ มันจะเอาไว้เป็นแบบการสอบวิชาเฉพาะทางที่จำเป็นนะคะ ก็คือมันเหมือนเป็นแบบบางคณะอะไรเงี้ย บางคณะในไทยอะไรเงี้ย หรือว่าบางคณะที่ต่างประเทศเงี้ยเขาก็ต้องการ SAT Subject ด้วยอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือแล้วแต่ requirement ของแต่ละที่นะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากรู้ว่าต้องใช้แบบ SAT Subject ไหมอย่างเงี้ย ก็สามารถดูได้ที่ requirement ของคณะแล้วก็มหาลัยที่อยากจะเข้านะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ว่า SAT Subject มีวิชาอะไรบ้างนะคะ ส่วนค่าสอบ SAT นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 3,300 ถึง 3,400 นะคะ นี่คือค่าสอบต่อหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่ง 1 ครั้งเนี่ยเราก็จะสอบเป็น Math กับ Verbal นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ส่วนประโยชน์ของ SAT เนี่ยนะคะ ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันเลยว่าSAT เนี่ยมันจะเป็น requirement ในการเข้ามหาลัยที่เป็นพวกภาคอินเตอร์ของประเทศไทยค่ะ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยนะคะสำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้อะไรเงี้ย SAT สามารถเอาไป waive คะแนนที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญได้นะคะ หรือว่า ABAC นั่นเอง ก็คือสมมุติใช่ว่าเรียน intensive อย่างเงี้ย อันนี้มุกไม่แน่ใจ detail นะคะ แต่ที่ไปรู้มาเนี่ยก็คือสมมติว่าเราจะต้องเรียน intensive ที่ ABAC ตอนเข้าไปปีหนึ่งอะค่ะ สมมตินะเราต้องเรียน 60 ชั่วโมง เราต้องเรียนเลข 60 ชั่วโมงอะไรเงี้ย ถ้าเรามี SAT Math ที่ 500 คะแนนขึ้นไปอะค่ะ เราอาจจะ waive ได้จาก 60 ชั่วโมงเนี่ยเหลือแค่ 15 ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคืออันเนี้ยมุกไม่แน่ใจว่า detail แบบเราจะ waive ได้ขนาดไหนอะไรเงี้ย ถ้าเกิดสนใจค่ะ อยากให้ทุกคนลองไปติดต่อกับที่คณะเขาดูนะคะว่าเราสามารถแบบ waive ยังไงได้บ้าง แต่ที่รู้มาเนี่ยก็คือว่า SAT สามารถเอาไปใช้ waive คะแนนที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งประโยชน์ของเขานะคะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น Q&A เกี่ยวกับว่า SAT คืออะไรแล้วมีประโยชน์ยังไงนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ขอให้วิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนที่ดูอยู่นะคะ หรือว่าใครที่กำลังจะเตรียมสอบ SAT อยากรู้ว่า SAT คืออะไรก็ขอให้วิดีโอนี้ช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย